เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหารีโมทค้างนะขึ้นไฟสีแดงค้างแบบนี้เลยนะ พอเราเปิดรถนะครับรถจะวิ่งเลยนะ นี่ ยังไม่ได้กดรีโมทนะครับ รถก็ทำงานแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้รีโมทเนี่ยมันค้างนะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขปัญหารีโมทกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกมาดูนะครับ ว่าแผงข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ แล้วก็แกะฝาโอเคอ่ะ อันนี้ก็เป็นแผงวงจรข้างในของตัวรีโมทนะครับผม แล้วก็มาขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดออก แผงวงจรจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เท่าที่ดูนะ ตอนนี้เนี่ยข้างในนะครับ มันจะมีเหมือนคราบนะครับ เป็นเหมือนจาระบีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่มันเลอะๆนะ แล้วก็หน้าสัมผัสของตัวสวิตช์นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตรงนี้นะ น่าจะไปสัมผัสตรงนี้มากจนเกินไปนะ แต่ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็ดคราบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่านะครับผม เผื่อจะเป็นสาเหตุของอาการช็อตนะครับ เช็ดออกแล้ว เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ แล้วก็จะลองใส่ถ่านดูเลยนะ หายแล้วครับ นี่ได้แล้วได้แล้ว เนี่ยกลับมาใช้งานได้แล้วนะ สาเหตุน่าจะมาจากคราบน้ำมันหรือว่าคราบจาระบีเนี่ยไปเลอะบริเวณแผงควบคุมนะครับ เนี่ยข้างหน้าตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเช็ดออกนะ ตอนนี้เนี่ยรถก็กลับมาใช้ได้แล้วนะ สวิตช์ไม่ค้างแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบรีโมทกลับไปเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดลองใช้งานให้ดูนะครับ นี่ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะ สามารถบังคับรถได้ปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่มีปัญหาอยู่นะครับ ก็ลองแก้ไขปัญหาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถบังคับวิทยุแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ